ว่าไงวัยรุ่น All New มิวเอ็กซ์ นะฮะ หนึ่งจุดเก้า Active ครับผม คันนี้นะครับ แปดแสนแปดหมื่น ออกห่างป้ายแดงครับผมล้านสองนะครับ หายไปสี่แสนค่างวดเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ครับผมนะฮะดูครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เซ็นเซอร์ไม่มีเพราะเป็นตัวเริ่มต้น เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ แผ่นเพจอยู่ครบอ่าซื้อขายได้ต้องตามกฎหมายนะจ๊ะไม่ใช่รถผีรถเถื่อนนะนี่ล้อเดิมโรงงานกระจกมองข้างไม่มีไฟเลี้ยวดูดิรถตั้งแปดแสนไม่แถมไฟเลี้ยวอันนี้แบบไม่ถูกใจเลยแต่อยากขายครับผมเออดูครับเบาะนะครับสีส้มโอ้โหใครคุ้มมาวะเนี่ย <laughs> โอ้ก็สวยนะสวยสวยสวยผมชอบนะฮะไมล์สามหมื่นนะครับเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้านะครับมีระบบเอ่อออโต้โฮด้วยเวลาติดไฟแดงนี่อันนี้ก็ดีครับแต่ผมก็ไม่เคยใช้นะเพราะผมไม่มีรถ อืมผมขับแต่ขับผู้ขับเชฟนะฮะนะกระจกไฟฟ้านะครับเขาอยากรู้ไหมไม่อยากรู้เล่าทำไมวะเออ <laughs> เอาดูครับเนี่ยเบาะสุดๆเลย เอาอะไรคิดไม่รู้ครับเจ้าของเดิมแต่สวยเออแต่สวยนะจ่าชอบนะ นะครับหมื่นสี่เจ็ดร้อยแล้วค่างวดนะครับแปดแสนแปดหมื่นบาท นะครับเบาะหลังพับได้แต่พับยังไงไม่รู้นะครับมันเป็นเหมือนกันนะครับ ดู นี่ฮะ โอ้โหนะครับ ทั้งคันนี่ลอยอย่างคือเบาะครับ <laughs> เอาใครสนใจนะป้ายแดงล้านสองครับมือสองเหลือแปดแสนแปดหายไปสี่หมื่นครับผมไอ้หายไปสี่แสนนะครับรถวิ่งสามหมื่นโลนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะจ๊ะฝากเบอร์ไว้ก็ได้หรือทักแชทได้ก็ได้นะจะจ่าเข้มจัดให้รับรถแน่นอนเกี่ยว